Merry Christmas and Happy New Year วันคริสต์มาสคือการฉลองวันประสูติของพระเยซู ศาสดาของศาสนาคริสต์ ซึ่งจะมีการดื่มกินเพื่อเฉลิมฉลอง ประดับไฟต้นคริสต์มาสร้องเพลงและมอบของขวัญให้แก่กันนะคะเด็กๆ ขาดไม่ได้ก็คือซานตาคลอส คือนักบุญนิโคลัสซึ่งเป็นบาทหลวงในตุรกี ช่วงคริสต์มาสศตวรรษที่สี่ ผู้ ขึ้นชื่อในเรื่องความใจดี โดยเฉพาะกับเด็กๆ ซานตาคลอสจะมามอบของขวัญให้กับเด็กๆ ทุกคนที่เป็นเด็กดีนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ ในวันคริสต์มาสของเรานะคะ ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็จะมีการจับฉลากของขวัญนะคะ เราไปดูข้างในเลยค่ะ ว่าคุณครูเขาเตรียมของขวัญอะไรมาค่ะ มาค่ะ
ต่อไปจะเป็นกิจกรรมจับฉลากของขวัญกันนะคะ เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ของใครกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ครูยุ้ยค่ะ